ข้าวสาลีตอนนี้เขาก็เก็บเกี่ยวไปหมดแล้ว เหลือแต่ข้าวโพด ข้าวโพดนี่เขาปลูกตั้งแต่เดือนมีนานะ ตอนแหม่มเริ่มมาทำงานที่เนี่ย เห็นยังไม่ขึ้นเลยนะคะ ตอนนี้ก็เดือนกรกฎาปลายปลายเดือนละ โอ้ข้าวโพดออกดอกออกฝักแล้วนะคะ กี่เดือนอะมีนา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา4 เดือนเนาะ4 เดือน น่าจะ5 เดือนนะเก็บเกี่ยวได้อะดูสิ ใช่หมดเลยนั่นน่ะ บรรยากาศดีมาก ช่วงนี้เยอรมันร้อนสุดๆร้อน 40 องศา แต่วันนี้ลงมาหน่อยหนึ่งละ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกไปเราไปนั่งใต้ต้นไม้นั้นกันโอ้เหมาะมากเลย เราก็มานั่งดูกัน แล้วคิดไปด้วยกันว่า เราจะไปขโมยข้าวโพดนั้นยังไง <laughs> ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ คนนะคะ งานแล้วก็ยังไม่กลับบ้านมาเดินเล่น แล้วก็นั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้นี้แป๊บหนึ่งนะคะ ร้อนมากๆ เมื่อวาน 38 องศา โอ้โห ร้อนจนมึนร้อนจนนอนไม่หลับนะคะ ทุกคน ก็อย่างที่บอกนะ ไม่ได้บ่นนะ มันเล่าให้ฟังว่าบ้านฉันก็ร้อนไม่แพ้ประเทศไทยนะคะ แต่วันนี้ก็รู้สึกว่าลดลงมานิดนึงแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก โอ้โห ทั้งพายุทั้งฝน มีเรื่องอะไรจะมาเล่าอีกแล้ว โอ้เบื่อกันหรือยังอะเรื่องชาวบ้านน่ะนะอีกนิดนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องตัวเองต่อโอเคไหมคะเล่าเรื่องชาวบ้านก่อนตอนนี้กำลังตื่นเต้นกับเรื่องชาวบ้าน จะเป็นเรื่องของใครไปไม่ได้นอกจากโลน ใครจะว่าแหม่มขี้นินทาว่าคนอื่นดูสิจิบปากจิบคอพูด <laughs> ก็โอเค ไม่เป็นไร คนเราก็มีอะเนาะมีใครบ้างอะจะขาวสะอาดหมดจดไม่นินทาใครไม่พูดถึงเรื่องคนอื่นเลย มันเป็นไปไม่ได้มันกินข้าวไม่อร่อยทุกคน แล้วนี่เลิกงานแล้วก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ มาคุยเรื่องชาวบ้านก่อนนะ วันนี้ก็ไม่ได้ยาวนะคะ แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่าค้างให้ติดตามต่อคลิปหน้านะเล่าแค่เรื่องเดียวว่า สิ่งที่แหม่มเห็นหลังจากคุยกันกับโลนเนี่ยนะคะ คือเป็นสิ่งที่เรา จะพูดว่าอะไรดีอะ จะว่าไม่คาดคิดก็ไม่เชิงนะจะว่าคาดคิดเอาไว้ก็ไม่ 100% ทุกคนจำได้ไหมคะแหม่มเล่าเรื่องโลนนะว่าตั้งแต่เราโกรธกันเนี่ยมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นมากมายเลยประตูในสวนหาย2ครั้งแล้วก็มีตะปูวางหน้าโรงรถแล้วก็กุญแจโรงรถเปิดไม่ได้มีใครเอาทรายหรือว่าเอาอะไรบางอย่างไปยัดเอาไว้ในรูกุญแจทำให้เปิดไม่ได้แล้วก็หลายอย่างเลยนะคะแล้วหนึ่งในนั้น พวงกุญแจของลุงเนี่ยหายทั้งพวงเลยซึ่งมีกุญแจรถเบนซ์ของลุงอยู่ด้วยนะคะ ไม่ได้อวดว่ามีรถเบนซ์นะแต่อยากบอกว่ากุญแจรถ แพง <laughs> กุญแจรถแพงอยู่ด้วยนะคะก็มีกุญแจบ้านกุญแจโรงรถกุญแจ รถนะคะทั้งพวงเลยกุญแจนะคะพวงกุญแจพวงใหญ่มากลุงเนี่ยแกจะชอบใส่ทุกอย่างไว้ในพวงเดียวเลยก็คือทั้งโรงรถกุญแจบ้านกุญแจอพาร์ตเมนต์น้องเจมส์กุญแจ
มาถึงพวง
รถแล้วก็กุญแจอะไรต่างๆของแกนะคะ อันนี้ก็หลายปีมาแล้วนะตอนนั้นเนี่ยลุงก็ยังไม่ได้หลงลืมนะยังขับรถเองยังอะไรปกติ แล้วจากนั้นลุงก็กลับมาจากไหนสักที่หนึ่งนะคะแล้วเข้าบ้านที่นี่บ้านของเราเนี่ยเข้าได้ทั้งชั้นล่างบ้านน้องเจมคืออพาร์ตเมนต์น้องเจมเข้าได้ชั้นกลางอพาร์ตเมนต์ของเราที่แหม่มทำครัวมีห้องนั่งเล่นแล้วก็เข้าได้ทั้งชั้นบนคือห้องใต้หลังคาเป็นพื้นที่ส่วนตัวห้องนอนห้องออฟฟิศอะไรต่างๆนะคะแล้วทีนี้ลุงเนี่ยก็ไม่เข้าชั้นล่างชั้นกลางแต่เดินขึ้นไปเข้าชั้นบนสุดแล้วชั้นบนสุดเนี่ยไม่มีเพื่อนบ้านนะคะมีบ้านมีห้องของเราห้องเดียวซึ่งเราเข้าออกได้เฉพาะเรา แต่ชั้นบนสุดเนี่ยเป็นห้องใต้หลังคาซึ่งบ้านที่เราอยู่เนี่ยหลังใหญ่มากแล้วใต้หลังคาก็จะใหญ่ด้วยแต่ใต้หลังคาของเราเนี่ยไม่ได้ทั้งหมดทั้งหลังนะคะก็คือครึ่งเดียวซีกเดียวนึกออกไหมคะ ซีกเดียวแล้วอีกซีกหนึ่งของหลังคาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นที่โล่งสำหรับเก็บของแล้วก็เป็นพื้นที่ส่วนรวมของทุกคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้พื้นที่ส่วนรวมเป็นยังไงคือเห็นหลังคาบ้านนั้นไหมเดี๋ยว จะอธิบายให้ดู นั่นนะคะ เห็นไหมคะหลังคาใหญ่มากเลยนะทีนี้ก็แบ่งครึ่งอีกครึ่งหนึ่งอ่ะก็เป็นของแหม่มเป็นที่ส่วนตัวเราก็ทำเป็นห้อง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 ในครึ่งนั้นนะคะก็มีห้องนั่งเล่นห้องน้ำห้องนอนห้องทำงานอะไรต่างๆนะคะบ้านหลังใหญ่ก็ทำได้หลายห้องส่วนอีกครึ่งหนึ่งของหลังคานะคะก็เป็นที่ส่วนรวมของทุกคนที่ส่วนรวมก็ไม่ใช่ว่าเป็นที่โล่งๆอุ๊ยขอโทษที่ส่วนรวมก็ไม่ใช่ว่าเป็นที่โล่งๆไปซะทีเดียวนะคะทุกคนก็คือมีมุมใครมุมมันมุมนั้นจัดแบบไหนแต่ละคนก็เอาตู้นะคะไปวางเอาไว้ ไปวางเอาไว้ตู้ของโล้นก็อยู่มุมนี้ของป้าสอดส่องก็อยู่มุมนั้นของป้าแอนก็อยู่มุมนี้ทุกคนจะมีตู้หลังใหญ่ๆสำหรับไว้เก็บ พวกเสื้อผ้า ที่เราไม่ใช้ในฤดูนั้นๆเช่นช่วงนี้ฤดูร้อนเราก็จะเก็บเสื้อผ้าฤดูหนาวไปเก็บไว้ที่ห้องใต้หลังคาในตู้นั้นพอฤดูหนาวมาหมดฤดูร้อนเราก็ไปเก็บผ้าฤดูหนาวลงมาแล้วฤดูร้อนเนี่ยก็เก็บไปไว้ที่นั่นอีก ก็ จะเป็นพื้นที่แบบนี้อธิบายให้ฟังนะคะแล้วทีนี้วันนั้นเนี่ยลุงแกก็ขึ้นไปบนสุดเลยแล้วเปิดประตูเข้าห้อง ทางด้านบน แล้วลืมดึงกุญแจออกนะคะเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปกินไปนอนไปดูทีวีนู่นนี่นั่นตื่นเช้ามา หากุญแจไม่เจอ หากุญแจไม่เจอหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอหาชั้นบนชั้นล่างหาในสวนหาทุกที่ หาไม่เจอ ก็ช่วยกันนะคะแล้วทำยังไงดีกังวลก็กังวลเพราะว่ามีกุญแจรถอยู่ด้วยมีกุญแจโรงรถกุญแจบ้านคือทุกอย่างอยู่ในพวงนั้นเลยหายที่ไหนถ้าเกิดว่ามีคนเจอเนี่ย เขาอาจจะรู้ว่าเป็นกุญแจของใครแล้วก็มาเปิดได้อะไรได้เนี่ยก็ทำให้กังวลเข้าไปอีกช่วยกันหาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอแล้วก็คิดเรียงลำดับเหตุการณ์ว่าไปไหนมาไปตอนไหนกลับตอนไหนเข้าทางประตูไหนเข้าตอนไหน แม่มก็จำได้ 100% เลยว่าลุงเนี่ยเข้าทางด้านบน เข้ามาด้านบนแล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ลงบันไดไปข้างล่างแล้วก็ไปนั่งทานมื้อเย็นด้วยกัน แต่ตอนนั้นแกยังไม่รู้ตัวยังนึกไม่ออกนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ตอนที่ไม่เกิดเรื่องทะเลาะวิวาทกันกับโลนเนี่ยไม่เคยมีอะไรหายเราไม่เคยล็อกประตูโรงรถนะคะจอดรถเอาไว้ก็ไม่มีปัญหาบ้านนะคะเสียบกุญแจไว้ก็ไม่มีปัญหาหลายๆบ้านเราก็ทำกันอย่างนั้นเพราะว่าไว้ใจกันและกัน แต่วันนั้นนะคะลุงก็พุ่งไปที่โลนอีกเหมือนเดิมว่า ต้องเป็นเขาแน่ๆเลยแหม่มก็ลุงทำไมคิดลบแบบนี้ เรายังไม่เห็นด้วยตายังจับไม่ได้คาหนังคาเขาเราก็ไปพูดให้ใครฟังไม่ได้หรือไปถามเขาไม่ได้หรือพูดแบบนี้ไม่ได้เกิดเขาได้ยินขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตขึ้นมาอีกหาว่าไปปรักปรำเขา ลุงก็โกรธแหม่มหาว่าไปเข้าข้างเขา หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจนทำให้เราเครียดจนทำให้เรานอนไม่หลับไปหลายวันเลยนะคะแล้วลุงก็ไปที่บริษัทรถเบนซ์ไปบอกว่ากุญแจหายนะ เราจะทำยังไงแต่ตอนนี้เราก็ยังมีกุญแจอีกหนึ่งดอกที่แหม่มนะคะแล้วก็มีกุญแจสำรองด้วยแต่กังวลว่าไอ้กุญแจที่หายไปเนี่ยถ้าเกิดใครเจอคือลุงหมายถึงโล้นถ้าเกิดโล้นเอาไปเนี่ยเขาก็สามารถเปิดประตูบ้านเราได้หมดเลยเขาก็สามารถเปิดประตูโรงรถหรือว่าไปทำอะไรกับรถเราก็ได้เราก็คิดในแง่นี้ไว้ก่อน ทางบริษัทก็บอกว่างั้นเขาต้องตั้งโปรแกรมใหม่นะ แหม่มพูดไม่ถูกว่าเขาทำยังไงแต่เขา แก้อะไรสักอย่างหนึ่งในโปรแกรมว่าให้ใช้กุญแจนี้ไม่ได้อีกนะคะกุญแจสำรองก็ใช้ไม่ได้กุญแจที่หายไปก็ใช้ไม่ได้ถึงแม้ว่าวันหนึ่งถ้าเราจะเจออีกก็ใช้ไม่ได้อีกรถคันนี้ก็จะใช้ได้กุญแจเฉพาะที่มีที่แหม่มเท่านั้นหรือจะทำเพิ่มอีกหนึ่งดอกซึ่งเป็นกุญแจดอกใหม่ไปเลยนะคะทำเพิ่มนี่ก็หลายร้อยยูโรนะคะทุกคน วันนั้นก็เขาก็เอารถไว้แล้วก็ตั้งโปรแกรมอะไรต่างๆของเขาจนได้สำเร็จนะคะก็จ่ายเงินไปอีกนะคะทุกคนตั้งแต่เราไม่คุยกับโลนแล้วก็มีเรื่องอะไรต่างๆมากมายนี่มีเรื่องให้จ่ายเงินหลายครั้งมากนะคะเช่นเปลี่ยนกุญแจโรงรถเช่นประตูรั้วในสวนแล้วก็กุญแจรถเบนซ์ของเราอีกนะคะแล้วกุญแจบ้านด้วยนะคะทุกคนกุญแจบ้านกุญแจโรงรถเปลี่ยนหมดยกชุดนะคะใช้เงินเยอะมากๆเล่าเยอะเล่ายาวนะคะกุญแจที่หายไปกี่ปีปีแล้วปีเล่าก็หาไม่เจอคือมาถึงแม่มถึงขนาดบนบานศาลกล่าวนะว่าขอให้เจอทีเถอะนะพลิกโซฟาหรือตู้คือตรงไหนที่คิดว่าลุงจะทำร่วงทำหายเนี่ยหาหมดแต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะแม่มบอกว่าถ้าเกิดลุงทำหายข้างนอกเนี่ยลุงจะเข้าบ้านไม่ได้ ซึ่งมันต้องร่วงอยู่ในบ้านแน่นอน และแล้วเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยนะคะทุกคนแหม่มเลิกงานเสร็จก็นั่งอยู่ในสวนนะคะที่ในสวนของแหม่มเนี่ยจะมีเปลนะคะใต้ต้นองุ่นเนาะแหม่มก็ชอบไปนั่งอยู่ตรงนั้นสักแป๊บนึงเพราะว่ามันเป็นที่ร่มแล้วก็มีลมนะคะเย็นสบายแล้วก็ค่อยขึ้นไปที่บ้าน จากนั้นโอ้นั่งไปอากาศร้อนมากแต่ตรงนั้นน่ะมีลมแล้วก็รู้สึกสบายก็เลยโทรหาลุงบอกว่าลุงฉันมาถึงบ้านแล้วนะอยู่ในสวน ลงมาข้างล่างแล้วก็เอายาหยอดตามาด้วยเดี๋ยวฉันจะหยอดตาให้แล้วก็นั่งตรงนี้สักแป๊บนึง ลุงก็บอกโอ้โหอากาศ38องศาเธอจะไปนั่งในสวนหายใจได้หรอแหม่มก็บอกว่าเธอลงมาอากาศดีมากเลยมาดูก่อนถ้าเกิดร้อนมากก็ขึ้นกลับข้างบนได้จากนั้นลุงก็เดินมานะคะพร้อมกับยาหยอดตา และ ลุงเดินมาแบบ <laughs> หน้าตายังไงดีไม่รู้จะทำหน้าตายังไงให้ทุกคนดูอะ หน้าตาแบบเออแบบงงๆแบบ อะไรวะอีหยังวะ <laughs> แบบอีหยังวะนะมาถึงแทนที่จะส่งยาหยอดตาให้แหม่มหยอดตาก็บอกว่า เธอดูซ้ายดูขวาสิมีคนนั่งอยู่แถวนี้หรือเปล่ามีใครมาหรือเปล่าเธอดูสิ อะไรลุงทำให้ตื่นเต้นอีกละ ดูสิรถมันอยู่แถวนี้หรือเปล่าป้าสอดส่องอยู่ไหมมีคนอยู่ไหมแถวเนี้ย หันซ้ายหันขวาไม่มีลุงมีอะไรอะ มานี่มานี่มานี่ขยับมาตรงนี้ขยับขยับขยับนั่งตรงอะไรลุงทำให้ตื่นเต้นพูดมาสิ มานี่ฉันจะให้ดูอะไรแล้วลุงก็ล้วงในกระเป๋ากางเกง แล้วยื่นให้แหม่มดู แล้วลุงก็บอกว่า เธอดูอะไรนี่สิ เธอดูนี่ แหม่มก็จับพวงกุญแจนั้นมาดู ปากอ้าตาค้าง เฮ้ยลุง นี่มันพวงกุญแจที่หายไปเมื่อหลายปีก่อนน่ะ เธอไปเอามาจากไหนลุงดีใจตื่นเต้นเสียงดังลุงก็ อย่าเสียงดังสิอุตส่าห์บอกว่าให้มองซ้ายมองขวาดูว่าซิว่ามีใครมาหรือเปล่า ทำไมต้องไม่เสียงดังอ่ะทำไมต้องแอบพูดอ่ะ เธอดูสิ ดูดีๆว่ามันเป็นกุญแจที่หายเมื่อหลายปีก่อนหรือเปล่า พลิกไปพลิกมาใช่จริงๆด้วยลุง เป็นกุญแจที่หายเมื่อหลายปีก่อนจริงๆด้วยอยู่ครบทุกดอกเลย นี่ก็คือกุญแจรถนี่ก็โรงรถนี่ก็หน้าบ้านนี่ก็บนบ้านนี่ก็กลางบ้านนี่ก็อพาร์ตเมนต์เจมครบเลยลุง แต่มันก็ใช้อะไรไม่ได้แล้วล่ะน้องลุงเนาะเพราะว่าเราก็เปลี่ยนไปยกชุดแล้วอะ ลุงก็บอกใช่ มันใช้อะไรไม่ได้แล้ว แต่เธอรู้ไหม ฉันได้กุญแจนี้มาได้ยังไง นั่นสิ เธอไปเจอมันจากที่ไหนอะลุงแหมไหนบอกว่าสายตาไม่ดีไงแล้วทำไมไปเจอกุญแจนี้ได้ฉันหาวันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่ามันก็ไม่เจอฉันรื้อตู้รื้อโซฟาก็ไม่เจอลุงเธอไปเจอได้ยังไงลุงก็ทำปาก เงียบๆเดี๋ยวฉันจะบอกว่าเจอได้ยังไง พูดตรงนี้ไม่ได้ขึ้นไปบนบ้านกันเถอะ แหม่มก็หุยทำให้ตื่นเต้นอีกแล้วลุงจะนั่งรับลมชมวิวซะหน่อยไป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 ขึ้นไปบนบ้าน จากนั้นก็ขึ้นไปบนบ้านนะคะทุกคนแล้วลุงก็บอกว่าไปขึ้นไปชั้นบนสุดเลยเพราะว่าชั้นบนสุดของเราเนี่ย ไม่มีเพื่อนบ้านคุยอะไรก็ไม่มีใครได้ยินแต่ถ้าเกิดเราอยู่ชั้นกลางอยู่ในครัวอยู่อะไรเนี่ยอยู่ห้องนั่งเล่นเนี่ยหน้าต่างเราเปิดคนที่อยู่ในสวนก็จะได้ยินไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่ามันเป็นความลับขนาดนั้นแต่ลุงทำให้ตื่นเต้นก็โอเคตามใจแกขึ้นไปบนบ้าน ลุงบอกว่า เมื่อคืน ตอน4 ทุ่มมีคนมากดกริ่ง4 ทุ่มกว่าแล้วล่ะมีคนมากดกริ่ง ฉันก็เฉยๆก็คิดว่า คงไม่ใช่บ้านเราหรอก4 ทุ่มแล้วใครจะมากดกริ่งตอนนี้ ก็เฉยก็กดอีก แล้วลุงก็คิดว่าเอ้าจันสุดา เธอมากดกริ่งอะไรตอนนี้เธอออกไปไหนทำไมฉันไม่รู้เรื่องเลยหรือว่าเจมส์อ้าวเจมส์ก็มีกุญแจหรือว่าลืมกุญแจอีกอ่ะไปเปิดดูสิ แต่ก่อนเปิดนะคะ เราก็จะดูก่อนที่ประตูเราจะมีตาแมวนะคะก็จะดูก่อนอ้าวไม่ใช่จันสุดาไม่ใช่เจมส์แต่เป็นโลน ลุงก็เปิดค่ะเดี๋ยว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 โลนเดี๋ยวเดี๋ยวลุงก็เปิดแล้วโลนก็แบบว่าทำเป็นเสียงตื่นเต้นตอน4 ทุ่มลุกลี้ลุกลนแล้วแบบว่าเปร่งเปร่งเปร่ง ลุงชื่อเปร่งนะคะเปร่งเปร่งนี่นี่นี่ฉันเจออะไรดูสิเนี่ยเป็นกุญแจของเธอใช่ไหมฉันเจอ ฮะ อะไรนะ ลุงก็งง ไม่เก็ต นี่ไงแบงค์เธอดูสินี่มันกุญแจรถเบนซ์แล้วก็พวงกุญแจเนี่ยมันเป็นของเธอใช่ไหม ลุงก็รับมาแบบงงๆอีอย่างว่า4 ทุ่มกว่ากุญแจที่หายไปหลายปีเอามาคืนวันนี้แล้วบอกว่าเจอ ใช่จริงๆด้วยลุง ว้าวเธอเก่งมากเลยจำกุญแจฉันได้อ่ะเธอรู้ได้ยังไงแล้วเธอเจอที่ไหน แบงค์ ฉันนะลงไปซักผ้าแล้วทีนี้ฉันก็ดูโน่นนี่นั่นแล้วไปเห็นกุญแจพวงเนี้ยอยู่ข้างหลังเครื่องซักผ้าของเธอ เฮ้ อีหยังว่ารอบสอง รอบสาม อยู่ข้างหลังเครื่องซักผ้าของเรา โอ้ยอยากจะขำให้เสียงดังอยากจะขำให้หนักๆเลยอะ แต่มันจะเป็นไปได้ยังไงอะลุง เขาไปเจออยู่ข้างหลังเครื่องซักผ้าของเราซึ่งเครื่องซักผ้าของเรานี่วางชิดประชิดฝาผนัง แล้วแหม่มก็ทำความสะอาด ก็บ่อยอยู่นะทำไมไม่เห็น ทำไมไม่เห็นนะเขาคงจะสร้างเรื่องขึ้นมานะเพราะว่าเราดีกันแล้วเขาก็อยากจะแบบ เอามาคืนแล้วคงจะแบบดีจริงๆไม่อยากให้มีอะไรค้างคาใจนะจันสุดาอย่าคิดมากเจอกุญแจแล้วก็เป็นเรื่องดีเป็นเรื่องตื่นเต้นถึงแม้ว่าจะเอามาใช้งานอะไรไม่ได้แล้วสักดอกแต่มันก็เป็นเรื่องตื่นเต้นและก็มีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังอีก <laughs> เห็นไหมคะทุกคน แล้วแหม่มก็แบบงงลุงก็งงแล้วแหม่มก็บอกว่า ก็ดีนะลุงนะสงสัยเขาคงจะแบบรู้สึกดีจริงๆแหละไม่อยากให้มีเรื่องค้างคาใจแหม่มพูดกับลุงไปแบบนั้นแต่ในใจของแหม่มนะคะทุกคน แหม่มคิดว่าเขานั่นแหละที่เป็นคนดึงกุญแจออกไปจากประตูวันนั้นที่ลุงลืมเอาไว้ ซึ่งไม่มีใครถ้าเป็นป้าสอดส่องเหรอแกก็ไม่ค่อยจะขึ้นมาข้างบนนะอุ้ยเป็น 4-5 เดือนมั้งจะขึ้นมาสักครั้งหนึ่งส่วนโล้นขึ้นมาบ่อยนะเพราะว่า ท่อแก๊สของเขาเนี่ย เขาพ่วงจากห้องใต้หลังคาแล้วก็ลงไปที่ ห้องคอนโดของเขานะคะอันนี้มันเล่ายากสับสนซับซ้อนนิดหนึ่งไม่ต้องเข้าใจไม่ต้องรู้ก็ได้เนาะแค่บอกว่าโลนเขาขึ้นมาบ่อยก็เหมือนเรานะคะแหม่มก็ ไปห้องใต้หลังคาบ่อยเพราะว่าแหม่มชอบตากผ้าที่ห้องใต้หลังคานะคะน้องเจมส์ก็ขึ้นไปห้องใต้หลังคาบ่อยค่ะเพราะว่าน้องเจมส์ก็ชอบเอาผ้าไปตากข้างบนเหมือนกันห้องใต้หลังคาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นที่ตากผ้าที่กว้างมากนะคะบางคนก็ชอบไปตากข้างบนบางคนก็ไม่ชอบแต่ถ้าเป็นฤดูร้อนแบบนี้ก็ตากกันในสวนแต่บางทีแหม่มก็ไม่ชอบตากในสวนสักเท่าไหร่นะคะคือจะมีละอองเกสรดอกไม้ที่แหม่มแพ้นะทุกคนแล้วแหม่มก็เดานะคะทุกคน 99.99% ว่าโล้นนี่แหละเป็นคนเอาพวงกุญแจของเราไปนะคะแหม่มก็คิดว่าโล้นเป็นคนเอาแน่นอนแต่ไม่อยากคุยกับลุงแบบนี้เพราะว่า ให้แกคิดดีไว้ดีกว่าถ้าเกิดแหม่มคุยแบบนี้ก็เท่ากับว่าไปกระตุ้นให้แกรู้สึกหงุดหงิดไม่พอใจเจอหน้าโล้นแล้วเดี๋ยวแกจะพูดอะไรที่แบบ ทำให้บาดหมางใจกันอีกเปล่าๆเนาะก็เลยแล้วก็แล้วกันไปเก็บเอาไว้ในใจเหมือนที่ย่าแหม่มบอกว่า น้ำขุ่นเอาไว้ข้างใน น้ำใสเอาไว้ข้างนอก คิดอะไรก็ไม่ต้องบอกออกไปทั้งหมดก็ได้เนาะใช่ไหมคะทุกคนก็เก็บเอาไว้ แล้วเมื่อวานในขณะที่ เราคุยกันเรื่องกุญแจอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วแหม่มก็ดีใจนะลุงเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกนะว่าเป็นพวงกุญแจที่หายไปหลายหลายปีหลายปีจริงๆนะคะหายไปหลายปีก็คิดดูตั้งแต่ลุงยังขับรถได้อยู่ตอนนี้ลุง สัก3 ปีกว่าแล้วนะที่ลุงขับรถไม่ได้แล้วนะก็หายไปน่าจะ 4-5 ปีแล้วมั้งประมาณนั้นนะคะทุกคนจากนั้นก็เก็บอะไรกุญแจนั้นเอาไว้เสร็จแหม่มก็ลุงเราไปนั่งกันในสวนเถอะในสวนบรรยากาศดีมากเลยแล้วเดี๋ยวเอาร่มไปกาง สัก2อันเลยนะแล้วก็จะได้นั่งนานๆดีดีดีโอเคงั้นก็ลงไปในสวนกันต่อนะคะ แหม่มก็ลงไปนั่งในสวนลุงก็ลงไปนั่งในสวนก็คุยไปดูบรรยากาศในสวนของเราไปนะคะ แล้ว โลนก็เดินมาหาแบบตื่นเต้นแบบโอ๊ยจันสุดาฉันมีเรื่องเล่าเธอฉันมีเรื่องเล่าฉันตื่นเต้นมากเลยอุ้ยเธออยู่ตรงนี้พอดีเลยเหรอบังเอิญอีกแล้วนะเธอเจอกันในสวนอีกแล้วเนี่ยฉันลงมาในสวนตั้งใจว่าวันนี้ฉันจะปิ้งจะย่างรอเมียฉันเลิกงานมาแล้วก็จะได้กินเลยแหม่มก็บอกโลน นี่มัน38องศานะแล้วก็ร้อนมากเธอคิดยังไงย่างวันนี้ นะช่างมันเถอะย่างแป๊บเดียวเองแล้วไอ้ที่ย่างของฉันมันอยู่ใต้ต้นไม้มันเป็นที่ร่มไม่เป็นไรหรอก นี่จันสุดา เปรงเล่าให้เธอฟังหรือยัง เรื่องอะไรอะ เรื่องกุญแจไง อ๋อเนี่ยเบรงเล่าให้ฉันฟังแล้วมันตื่นเต้นมากเลยนะโล้นเธอนี่สุดยอดมากเลยนะสายตาเธอนี่สุดยอดจริงๆเลยโล้นฉันหาแทบพลิกบ้านแทบพลิกแผ่นดินฉันหาไม่เจอเธอรู้ไหมฉันรื้อตู้รื้อเตียงรื้อทุกอย่างฉันก็ไม่เจอสุดท้ายเธอเป็นคนเจอมันช่างบังเอิญอะไรอย่างนี้โล้นชมเข้าไปแต่ในใจนี่มึงนั่นแหละเป็นคนเอาของกูไปโล้น <laughs> นี่คือเรื่องจริงไม่สร้างภาพคิดอย่างนั้นจริงๆแต่ข้างหน้านี่ไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะ โน่นครึ้มมาอีกแล้วฝนใกล้จะตกแล้วเราก็เดินกลับบ้านไปดีกว่าแล้วก็ปิดคลิปกันกลางทางเลยนะคะทุกคน ไปค่ะตอนแรกแหม่มว่าจะกลับทางโน้นนะแต่ทีนี้มันอ้อมไกลเกินไปเนาะโลนก็ถามเป็นตื่นเต้นจันสุดาเธอดูสิฉันเจอกุญแจของเธอรู้ได้ยังไงว่าเป็นกุญแจของเราแต่นะในบ้านหลังนี้ก็มีเราคนเดียวมีเราบ้านเดียวที่ใช้รถเบนซ์ไม่ใช่ว่าจะรวยนะแต่ว่าคนอื่นเขาก็ใช้ยี่ห้ออื่นนะคะของน้องเจมส์ก็ใช้อีกยี่ห้อนึงของเราก็ใช้ยี่ห้อนี้เขาก็คงจะเดาออกแหละว่าเป็นของเราแล้วเขาบอกว่าเขาไปเจอที่ข้างหลังเครื่องซักผ้าทุกคน มันเป็นไปไม่ได้ คือถ้าเกิดว่ามันอยู่ข้างหลังเครื่องซักผ้าน่ะ แม่มก็ต้องเจอสิ ทำความสะอาดมาตั้งกี่ปีจริงไหมแต่ก็ช่างเหอะเนาะอย่าคิดอคติกับเขาเนาะเขาหามาให้เราแล้วก็ถือว่าดีกันแล้วแหม่มคิดว่าเขาคงแบบคิดดีแล้วจริงๆนั่นแหละ นี่คิดบวกอีกแล้วเนาะคงจะคิดดีแล้วล่ะเอาไปคืนเขาซะเถอะนะอะไรอย่างนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวันหนึ่งโลน ไม่อยากจะคิด วันหนึ่งโล้นอาจจะแบกประตูรั้วมาคืน <laughs> โอ๊ยไม่อยากให้เพื่อนๆดูหน้าตอนที่แหม่มขำ โอ๊ย ทุกคน คอยลุ้นไปกับแหม่มนะคะอันนี้ไม่ได้ค้างเอาไว้ให้ติดตามคลิปหน้านะแหม่มก็ไม่รู้ว่าเรื่องต่อไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะทุกคนแล้วแหม่มก็จะมาเล่าขำๆนะทุกคนเนาะมันก็อาจจะไม่มีสาระไม่มีประโยชน์อะไรให้เพื่อนๆพี่ๆเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้คลิปนี้แต่ก็มาเล่าขำๆกันค่ะทุกคนนั่นแหละแล้วแหม่มก็คิดในใจอันนี้ยังไม่ได้พูดกับลุงนะเพราะว่าตอนนี้แหม่ม เหมือนอยู่ตัวคนเดียวอ่ะบางวันทุกคน คุยกับลุงเนี่ย ก็แบบไม่เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ <laughs> โอ๊ยไม่รู้เรียกอะไรนึกไม่ออก คุยกับลุงเนี่ยบางทีคนละเรื่องเดียวกันอ่ะคุยไปก็ทะเลาะกันคือเหมือนกับคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะปรึกษาอะไรกันไม่ได้แล้วถ้าเกิดแม่บอกว่า ลุง กุญแจเนี่ยฉันคิดว่าโล้นต้องเป็นคนเอาไปแน่ๆเลยลุงก็จะโกรธจะโวยวายจะวีนแล้วก็อาจจะไปถามโล้นแล้วให้มีปัญหาขึ้นอีกก็ได้ส่วนเรื่องประตูรั้วไม่ใช่ประตูโรงรถประตูรั้วบ้านเนี่ยนะประตูรั้วในสวนคือไม่ใช่ประตูรั้วบ้านนะทุกคนคือประตูรั้วในสวนเนี่ยแหม่มจะมีด้านหลังที่ออกไปโรงรถนะคะก็คือเป็นประตูไม่ใหญ่มากนะก็คือถอดแล้วแบกไปได้อะ แล้วโล้นตอนนั้นเขามีรถปิกอัพนะคะทุกคนแหม่มก็เดานะว่าเขาอาจจะถอดแล้วก็แบกไปในตอนตี 3ตี 4ตี 5ตีไหนก็แล้วแต่ที่ไม่มีใครเห็นนะคะเพราะว่ามันมีต้นไม้บังแล้วก็มีต้นองุ่นนะคะบังอยู่นะ เดี๋ยวแหม่มจะให้ดูเนี่ยประตูสวนนะคล้ายๆแบบเนี้ยแต่ว่าของเราเป็นไม้นะคะอันนี้ไม่ใช่เป็นไม้ซึ่งเห็นไหมคะไม่ได้ใหญ่มากนะเนี่ยประมาณนี้เนาะ นั่นแหละแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน <laughs> ว่าวันหนึ่งโล้นแบกประตูมาคืนแล้วบอกว่าฉันสุดาฉันนะไปเจอประตูรั้วของเธออยู่ที่ข้างหลังเครื่องซักผ้า ทุกคนนี่แหละเรื่องราวที่แหม่มจะมาเล่ามาแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆฟังวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนเช่นเดิมนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็กดไลค์คอมเมนต์ดีๆให้แหม่มได้อ่านนะคะขอบคุณมากๆจากใจตอนนี้ก็เดินกลับไปที่รถแล้วจะกลับบ้านแล้วนะคะมีคนเดินมาอีกแล้วแหม่มก็ขอปิดคลิปตรงนี้เลยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพดีแข็งแรงกันทุกๆคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ
ส่วนเมียก็ ลุงเขียว